สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดคาน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านสูตรคำนวณ ของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ ไม่มีแปดเก้าทุกท่านมีศูนย์สาม หลุดขึ้นไปบน ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา แคปหน้าจอเอานะครับใครชอบ วันที่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน สิบหกทับเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างชุดเน้นของแอดแสงเดือนนะครับอาจารย์เน้นมาให้สี่ชุดด้วยกัน มี เก้าสี่ สี่สาม ศูนย์ห้า แล้วก็ เก้าเจ็ด เก้าสี่ สี่สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด วันที่อยู่ด้านล่างทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางสรุปล่าง ของแอดรัชนกมีโชคนะครับตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขห้านะครับอยู่ด้านบน เลขชุดด้านบนนะครับสี่ชุดมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็ ห้าแปด ครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด เด่นสุดก็เห็นจะเป็น ห้าศูนย์ อยู่ด้านล่าง ตามนี้นะครับ สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปล่างแอดรัชนก ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพี่ใหญ่นะครับ ตัวเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขเจ็ด เลขชุดก็มี หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สองแปด หนึ่งแปด อ่า หนึ่งแปด สองแปด นะครับ แล้วก็ชุดสามตัวอยู่ด้านล่างได้ สามสองเจ็ด กับ เก้าสองเจ็ด ทุกท่าน สามสองเจ็ด กับ เก้าสองเจ็ด แนวทางแอดพี่ใหญ่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหมาน้อยคอยรักผมได้มาเป็นรูปแบบนี้อีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ก็ส่งต่อแบ่งปันผู้ชมนะครับเป็นลายมือเขียน แนวทางสายเหนือนะครับสายเหนือ สิบหกทับเจ็ด สามตัวของอาจารย์ได้ สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ด สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด ตัวเน้น ศูนย์เจ็ด กับ เก้าเจ็ด นะครับ ตัวรองมี ศูนย์หก กับ เก้าหก ทุกท่าน ดูสายเหนือไปแล้วก็ดูข้อมูลสายใต้ของอาจารย์ด้วยนะครับ สายใต้ของอาจารย์มีสี่เก้ากับสี่ศูนย์เป็นตัวเน้น ตัวรองมีสามเก้ากับสามศูนย์ แข่งๆก็คือสี่ศูนย์ทุกท่านแอดมาน้อยคอยรัก ต่อมาจะเป็นแนวทางของพญาครุฑนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับ แต่ว่าก็มีใกล้เคียงอยู่นะครับสามตัวผิดไปตัวเดียว ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือสามห้าสองครับ ตรงนี้มีห้าสามเข้าเป็นคู่โต๊ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่อยู่ด้านล่าง ข้อมูลชุดสามตัวได้แปดสี่เจ็ดกับสามแปดหนึ่งนะครับแปดสี่เจ็ดกับสามแปดหนึ่ง สองตัวมีสี่เจ็ด สี่แปด แปดหนึ่งแล้วก็แปดสอง สี่เจ็ด สี่แปด แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ แนวทางของพระยาครุฑ ต่อมาแนวทางของอาจารย์ประเสริฐนะครับ เลขออกวันอังคารเด้อครับเลขชุดสองตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง มีเก้าสอง แปดสาม เจ็ดห้า หกเจ็ด ห้าแปดแล้วก็หนึ่งเก้าทุกท่าน เก้าสอง แปดสาม เจ็ดห้า หกเจ็ด ห้าแปด หนึ่งเก้า สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เก้ากับศูนย์เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขเก้า สองตัวด้านบนนั้นมีเจ็ดเก้า สองเก้า สามเก้า ตัวชอบของอาจารย์ก็คือห้าเก้ากับศูนย์เก้า ชุดสามตัวอยู่ด้านล่างนะครับมีห้าศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเก้า ให้มาเป็นแนวทางสามชุดนะครับสำหรับข้อมูลชุดสามตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกรมใบสรุปนะครับ สูตรคำนวณเลขวิ่งได้เจ็ดกับห้าทุกท่านเจ็ดกับห้า ข้อมูลของอาจารย์ แถวแรก ได้เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดนะครับ แถวที่สองได้เจ็ดสองแปดกับสองแปดแถวที่สาม ได้สี่สองเจ็ดกับสองเจ็ด ด้านล่างมีห้าสาม ห้าแปดแล้วก็หกเจ็ดทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดกรมเกตนุชใบสรุปสีเขียว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งใบนี้ของอาจารย์ได้เจ็ดสองแปดนะครับเจ็ดสองแปด สองตัวก็มีสองเจ็ดสองแปดแล้วก็เจ็ดแปดตามลำดับ ต่อมาครับสรุปบนล่างของแอดนันทุกท่าน งวดประจำวันที่ สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้แปดกับสาม ในส่วนข้อมูลคำนวณเลขดับล่างของอาจารย์ได้เลขศูนย์ทุกท่าน ส่วนเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางด้านล่างนั้นเป็นข้อมูลชุดสองตัวทั้งหมดครับ มี แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม สาม หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็สาม เก้า ตามนี้ทุกท่าน แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า สรุปบนล่างของแอดนัน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสรุปล่างห้าชุดของแอดพี่หนวดใจดี อาจารย์สรุปมาให้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับมี หกศูนย์ หกสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็ ศูนย์สอง อีกชุดหนึ่งอยู่ด้านล่าง สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ต่อมาก็แนวทางของทิศท่าตะโกนะครับงวดที่ผ่านมา เลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งกับห้า ห้ามานะครับห้าไปบนทุกท่านเข้าหลักร้อย ส่วนเลขชุดของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้หกกับห้าทุกท่านหกกับห้า เลขชุดที่ติดหก ก็มีหกหนึ่ง หกห้า หกแปด หกเก้า ชุดที่ติดห้ามีห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับ ตามนี้ทุกท่านใครรอแนวทางของอาทิตย์ท่าตะโก อาจารย์ใจดีแบ่งปันมาให้แล้ว ต่อมาครับใครถามหาชุดโต๊ด สรุปคัดพิเศษสี่สิบสามตัวนะครับงวดนี้ของอาจารย์ณภัสแจ่มจรัสศรี แคปหน้าจอให้ไวนะครับ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของ อ เอ็กซ์ ปังปุริเย่งวดที่ผ่านมาผมลงให้ งวดแรกนะครับแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มีศูนย์สามไปบนตรงๆเลยนะครับ คือออกห้าศูนย์สาม ส่วนข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น เก้าศูนย์สาม ทุกท่านผิดหลักร้อยไป งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับไปฝั่งทางขวา สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ชุดสองตัวของอาจารย์มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แล้วก็ แปดหนึ่ง แปดสอง ทุกท่าน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ด้านล่างข้อมูลชุดสามตัวนะครับให้มาเป็นแนวทางสี่ชุด หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งแปดสอง ตามลำดับนะครับ แนวทางของ อ เอ็กซ์ ปังปุริเย่ มาต่อกันที่แนวทางสายด่วนนนทบุรี สามตัวได้ศูนย์เก้าสี่ทุกท่าน สองตัวก็มีศูนย์สี่ศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสี่ชอบตัวเลขตัวไหนก็สามารถเก็งได้หมดเลยที่สำคัญอย่าลืมติดตัวไปกลับด้วย นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ถัดมาจะเป็นแนวทางรับเฉพาะสายทหารนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนหลุดทุกท่านข้อมูลล่างเข้านะครับมีเก้าแปดเข้าตัวครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสิบหกกรกฎาคมอาจารย์ดูเหมือนว่าจะพิมพ์เป็นพศผิดนะครับทุกท่านเป็นสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวด้านบนสองชุดตรงนี้ได้เก้าศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์เจ็ด สามตัวอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ถัดลงมา แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับมีห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็มีชุดหน้าลุ้นด้วยนะครับอยู่ด้านล่างห้าสามแปด สามแปด สามห้า ห้าแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบ จัดไปทุกท่านสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด เด่นบนของอาจารย์ได้หนึ่งนะครับชุดเด่นก็มีเจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก ถัดลงมาก็จะเป็นชุดรอง คำนวณเลขจะวิ่งล่างของอาจารย์ได้เก้านะครับ ชุดเด่นมีห้าเก้า หกเก้า สองเก้า ชุดกันบนล่าง แนวทางครบบนของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ